มันมีเรื่องแปลกคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนหนึ่งเห็นบอกว่าแก้ผ้าใส่ไอ้โม่งมาแก้ผ้าแล้วก็เอาชุดผู้หญิงของคนในบ้านที่มันปีนเข้ามาใส่แล้วยังไงไอ้
ใช่ฮะ คือเข้ามาเนี่ยไอ้เข้ามาอย่างเดียวคงไม่ว่าแต่เข้ามาแล้วเหมือนคล้ายๆเขามาสำเร็จความใคร่ต่อหน้าคนในบ้านหลังนี้ซึ่งบ้านหลังนี้เขามีผู้หญิงอยู่เป็นแม่ลูกอยู่ฮะลองดูภาพกล้องวงจรปิดเอาแบบฉบับเต็มเลย7 กรกฎาคมเข้ามาจริงๆเข้ามา2รอบ7 กรกฎาคมตอน 5:18 นาทีเขาเนี่ยมาท่าทีปกติเหมือนคนมาขโมยของเป็นโจรเนี่ยแหละฮะแต่สิ่งที่เขามาเลือกไปก็คือพวกชุดชั้นในบนราวตากผ้าที่อยู่หน้าบ้าน แล้วพอจังหวะที่เขาดึงมาเนี่ยมันมีบางช่วงก็คือก่อนที่เขาจะออกไปคล้ายๆเหมือนหยิบดมที่จมูกด้วยสูตรพิสูจน์ก่อนว่ากลิ่นมันเป็นยังไงแต่มันซักแล้วไงเสร็จปุ๊บเขาก็ก่อนจะไปคล้ายๆว่าเหมือนเขาเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าเขาเดินวนไปวนมาแล้วเดี๋ยวเขาไปเปิดประตูบ้านหลังนี้เพื่อจะส่องเข้าไปดูว่าในบ้านเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่า
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อนี่
นี่
แล้วหลังจากนั้นเอายังไงต่อ
กล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะเขาเลือกของอะไรเสร็จสรรพแล้วเขารู้แล้วในบ้านมีใครอยู่บ้างปรากฏรอบนี้เขาอะยังไม่ได้ลงมือก่อเหตุเลยทันทีลองดูวงจรปิดตัวตอน 5:22 ได้ไหมฮะนี่ฮะ ช่วงที่เขามีการเดินทางมาก็คือ 5 ทุ่ม
หัวนี่น่าจะใส่เป็นไอ้โม่ง
ใช่ฮะ
เอาอะไรคุม
อันนี้
เนี่ยเป็นไอ้โม่งแล้วย้อนกลับมาอีกใช่ไหม
ใช้เหมือนเสื้อสีดำนี่อันนี้เขาบอกว่าก่อนมันจะหนีคือมันเอากางเกงในเอาชุดชั้นในไปแล้วนะมันไปแง้มประตูบ้านดูก่อนแล้วมันไปเปิดดูว่าข้างในมีใครอยู่ไหมกลัวว่าจะมีคนจำหน้าได้เสร็จสับปุ๊บพอมันรู้แล้วว่าข้างในมีใครบ้างมันกลับบ้านฮะนี่ไปเปิดแง้มดูแล้ว แล้วเดี๋ยวพอมันกลับบ้านไปแล้วมันกลับมาใหม่ตอนเที่ยงคืน34 นาที
อันนี้น่ากลัวนะคุณผู้ชมฮะ
นี่
และนี่ฮะ
แล้วรอบนี้เข้าบ้านฮะแต่เปลี่ยนชุด
แม่ลูกเขานอนอยู่ใช่ไหม
ใช่คนนี้ลูกนอนอยู่ตรงนี้ฮะพอลูกนอนอยู่เนี่ยเข้าใจว่ามันตั้งใจจะอยากได้ทรัพย์สินด้วยมันไปสิ่งแรกก็คือมันเดินเข้าไปแล้วไปหยิบกระเป๋าตังค์ออกมาก่อนจะเห็นกล้องวงจรปิดก็คือมันมุ่งหน้าเข้าไปตรงจุดที่เขาวางของเลยข้างในสุดเสร็จสับปุ๊บหลังจากนั้นตัวที่5เลยก็ได้ฮะจะเห็นมันถือกระเป๋าตังค์ออกมาอยู่ในมือแล้วและเอามาวางไว้ที่ข้างนอกแต่จะสังเกตเห็นว่ามันจะใส่เสื้อคือสีดำกางเกงขาสั้นๆหน่อยวางกระเป๋าเอาไว้เผื่อหนีจะได้หยิบออกไปเลยมันกลับเข้าไปใหม่ฮะ
โอ้ย
กล้องวงจรปิดตัวที่6ตัวนี้สำคัญมันเข้าไปเสร็จสับปุ๊บมันยืนลักษณะเหมือนช่วยตัวเองบนหัวของลูกสาวเจ้าของบ้านฮะ
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว
เนี่ยแล้วมันยืนมองเขาอยู่
นี่ฮะ
แต่ตรงนี้ลูกสาวหลับไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
หลังจากที่มันสำเร็จความใคร่ยังไม่สำเร็จมันเดินต่อฮะไปกล้องตัวต่อไปเลยตัวที่7 ฮะ
โอ้ตายแล้วโรคจิตจังเลย
มันเดินเข้าไปในห้องของแม่ตอนนี้แม่คาดว่าน่าจะหลับหลับตื่นตื่น
เออ
แล้วพอเข้าไปปุ๊บแม่ก็ด้วยความที่เป็นแม่แล้วรู้สึกตัวว่ามีคนเข้ามาในห้องแล้วเดี๋ยวดูมันเปิดประตูนะแป๊บนึงมันค่อยๆเปิดแล้วมันเข้าไปแต่ไฟยังเปิดอยู่ฮะ
อุ้ย
แล้วพอเสร็จปุ๊บจะได้ยินเสียงคนที่เป็นแม่ตะโกนมาให้หยุดทำอย่าทำอย่าทำ
ไม่ตื่นเลยเหรออ่ะตื่นแล้วฮะ อุ้ย โอ้ตายแล้ว และยังไงต่อ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาเองก็เลยทางแจ้งทั้งครอบครัวทั้งผู้นำชุมชนอะไรเงี้ยให้ตามล่าจับเบื้องต้นรู้แล้วว่าคนก่อเหตุก็คือชื่อว่านายวงศกรซึ่งนี่ฮะมันวิ่งห้นีฮะ
โอ ย นี่หยิบกระเป๋าเงินไม่ลืม
และ ใช่ไม่ลืมฮะได้กระเป๋าตังค์ไปด้วยเที่ยงคืน37นาทีมันก่อเหตุพอหลังจากมันก่อเหตุเสร็จสับปุ๊บหลังจากนั้นกล้องวงจรปิดตัวต่อมาฮะตัวที่11ตำรวจไปควบคุมตัวมันได้ก็คือมันบ้านอยู่แถวๆนี้แหละเข้ามาที่ตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็มาชี้จุดทำแผนเมื่อคืนเลย
เปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะ
ผมว่างนี่แล้วผม
บ่ฮู้อยู่ว่าบ่ได้ถามเรื่องกระเป๋า
ว่างแล้วผมหยิบไปเลย
ถามว่า เฮาเนี่ยเข้าไปห้องนี้เราก็ ไปพ้อเขาเนาะเขาตื่นแล้วเขาก็จังแลนออกไปแม่นบ่
ผมเปิดประตูห้องนี้ก็เข้ม แล้วเขาก็ว่าเปิดห้องนี้แล้วจะออก
นี่
บอกว่ามันเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่เนี่ยเหรอ
ได้ห้อง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไอตอนที่มันย้อนกลับเข้ามาใหม่ที่ว่าลัดติ้วอ่ะ
อืม
โดยล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะเราไปเจอคุณสำราญเลยผู้หญิงที่กรี๊ดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวคุณสำราญวันนี้ก็เปิดใจกับเราบอกว่านอนอยู่ในห้องแล้วใครจะนึกว่าไอ้เพื่อนบ้านวงศกรย่องเข้ามาเนี่ยนะครับที่สำคัญคือถามว่ามันขโมยอะไรไปมันเอาชุดชั้นในของลูกสาวไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะยอมรับว่าวงศกรเป็นเพื่อนกับลูกชายเขาฮะ
อืม
ไม่เคยคิดว่าเฮ้ย อ๋อมันถึงแง้มดูว่าบ้านหลังนี้มีใคร
อืม
คือพูดง่ายๆคือวงศกรเนี่ยมันน่าจะชอบน้องสาวของเพื่อนมันก็เลยแอบย้อนเข้ามายืนสาวอยู่ตรงหัวนอนเนี่ยนะฮะและเห็นบอกว่ามันเอากระเป๋าตังค์ไปได้ 20,000 ฝากคนดูข่าวช่อง8อันนี้ดีมากคุณแม่บอกว่าต่อไปนี้บ้านต้องล็อก อ้าวใช่เพราะมันแง้มประตูเข้ามาได้
ใช่ไม่ได้เช็ค
คุณแม่ไม่ได้ล็อกบ้านเหรอ
ไม่ได้ล็อกฮะแม่บอกว่าลืมเช็คคือไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ล็อกนะแต่ว่าไม่ได้เช็คตรวจสอบก่อนจะเข้านอนให้ดี
อ้าว ตายแล้วอันนี้ยังโชคดีนะมันไม่ได้ทำอะไรน้องผู้หญิงอ่ะ
อืม
แล้วประเด็นคือแม่ก็ไว้ใจว่าข้างบ้านเป็นคนรู้จักกันใครจะนึกว่าวงศกรทำอย่างนี้ฮะกับคุณแม่มีเสียงคุณแม่สำราญเปิดใจกับเรานะฮะ
ครับ
รอบแรกนะมาวนเวียนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ทีนี้ มันเข้ามาแล้วมันก็เข้าห้องแม่ มันเอากระเป๋าแม่ออกไปมันก็ไปวางไว้ระเบียงหน้าบ้าน หลังจากนั้น มันออกมาแล้วก็เดินไปหน้าบ้านแล้วก็มาหาหลาน
ครับ
มารอบสองเข้ามาหาหลานเรามองดูไอ้นั่นมันมา
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่ตรงนี้เหรอก็เลยเข้ามาห้องลูกสาว
ครับ
พอดีมาแย้มประตูออก
ผู้ชมครับล่าสุดเราไปเจอพ่อวงศกรแล้วนะฮะปรากฏวงศกรมีเมียมีลูกแล้ว
อืม
แล้วที่บ้านก็ฐานะดีนะฮะ เอ้าแล้วมันไปทำทำไมอ่ะคุณพ่อเขาว่าไงไอ้
คือเขา บอกว่าลูกเนี่ยมีเรื่องของปัญหาเรื่องการติดยางอมแงมที่ผ่านมาเนี่ยพ่อก็ตามใจมาตลอดก็ดูแลลูกดีมาตลอดแล้วก็เตือนมาตลอดแต่ลูกติดยามา
โอ้
8-9 ปีแล้วแล้วตำรวจเคยจับติดคุก
นี่
แล้วก็ออกมา
ขออนุญาตสำคัญคือพ่อเขารวยนะฮะ
อืม
พ่อเราก็ถามว่าพ่อมันไปยืนสาวอยู่บนหัวนอนน้องผู้หญิงเนี่ยพ่อรู้เปล่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นพ่อบอกเดาใจมันไม่ได้ว่าทำไมมันไปยืนสาวแบบนั้นเนี่ยนะฮะคำตอบง่ายคงมีอารมณ์เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญพ่อจ้างให้มันนอนนะฮะพ่อจ้างให้มันนอนเดือนละ 15,000 คุณผู้ชมเคยได้ยินข่าวไหมฮะ บ้านเขาเรียกอะไรนะพ่อกับแม่จ้างลูกมึงนอนเถอะทุกคืนคืนละ10,000เดือนละ 15,000มันไม่นอนฮะแล้วมันชอบออกบ้านตอนกลางคืนพ่อรักมันถึงขนาดซื้อรถให้มัน4
ครับ
คันมันขายไปเล่นยาบ้าหมด โอ้โหสุดๆมันจะมีลูกคนไหนโชคดีเจอพ่อแม่แบบนี้บ้างฮะ เหตุการณ์นี้พ่อบอกให้มันติดคุกเถอะมันเป็นคนดีไม่ได้แล้วมันเป็นคนดียากเหลือเกินฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมันหน่อย จ้างให้ลูกนอนอยู่บ้านเดือนละ 15,000ไม่ต้องทำงาน มีอย่างนี้ด้วยฮะไหนฟังเสียงคุณพ่อเปิดใจกับเราหน่อย
ครับได้ประกันตัวออกมาไหมครับพ่อ
ทีมบ่
เออ
บ่
บอกแล้วเขามีเมียมีลูกไหมครับ
นี่
มีเอาแล้วทำไมเขาไปก่อเหตุแบบนั้นน่ะ พ่อรู้เรื่องไหม
ไอ้ที่ไปลัก
เออไปลักไปจี้ไปขโมยอะไรเขาเนี่ยกระเป๋าตังค์อ่ะ
อ๋อ ตำรวจจับแล้วจึงรู้เรื่องแล้ว
อ๋อเอาแล้วก่อนหน้านี้เขาอยู่บ้านกับพ่อป่ะ
อยู่หามันคือยาเสพติดอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อเขาติดยามานานยังฮะ
หลายปีแล้วเด้
เออแล้วเขา
เอาไปรักษาอยู่เมืองเลยผมก็เอาไปรักษา
แล้วที่ไปขโมยชุดชั้นในเขากลับมาอะไรเงี้ยมาดมมาไปก่อเหตุไปชักกันนั่นน่ะ
บ่มี ดอก
อ๋อ
คนผู้นี้มัน อย่าลืมว่าพวกที่เสพยามันจะบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพวกผู้หญิง